กลับมารับชมคนค้นโลกกันครับ นักโบราณคดีพบสปาสุดหรูของไฮโซเมืองปอมเปอี ชี้เป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษ ขอบคุณเรื่องราวจากรีเบคก้า มอเรล และอลิสัน ฟรานซิส จาก บี บี ซี ดอท คอม ครับ หลังจากที่ถูกฝังอยู่ใต้เถ้าถ่านและหินภูเขาไฟหนาหลายเมตรมานานเกือบ สองพัน ปี ในที่สุดนักโบราณคดีก็ได้ค้นพบซากโบราณสถานแห่งใหม่ในเมืองปอมเปอีซึ่งถือเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่น่าตื่นตาตื่นใจในระดับที่เรียกได้ว่ามีเพียงครั้งเดียวในรอบร้อยปีหรือหนึ่งศตวรรษเท่านั้น โบราณสถานแห่งใหม่ที่ขุดพบในเมืองปอมเปอีซึ่งเคยเป็นเมืองตากอากาศที่มั่งคั่งในยุครุ่งเรืองของจักรวรรดิโรมันโบราณมีลักษณะเป็นโรงอาบน้ำหรือสปาขนาดใหญ่ที่มีการตกแต่งอย่างหรูหรา โดยนักโบราณคดีเชื่อว่ามันเป็นโรงอาบน้ำส่วนตัวขนาดใหญ่ในคฤหาสน์ของคนชั้นสูงที่มีทั้งห้องอาบน้ำร้อนห้องอุ่นตัวห้องทำความเย็นและสระน้ำขนาดเล็กซึ่งล้วนประดับประดาไปด้วยผลงานศิลปะที่ประณีตงดงามทีมนักโบราณคดีชี้ว่าโรงอาบน้ำแห่งนี้อาจมีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการขุดพบมาในเมืองปอมเปอี โรงอาบน้ำหรือสปาส่วนตัวดังกล่าวตั้งอยู่ตรงใจกลางของคฤหาสน์ใหญ่หลังหนึ่งซึ่งซากของโบราณสถานนี้ค่อยๆเผยตัวออกมาระหว่างการขุดค้นที่กินเวลายาวนานถึงสองปีนี่คือสถานที่ส่วนหนึ่งของบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ปอมเปอีอย่างแท้จริงมันคงสภาพเดิมไว้จนแทบจะดูเหมือนว่าผู้คนที่นี่เพิ่งจะพากันหลบออกไปเมื่อราวหนึ่งนาทีก่อนนี้เอง ดอกเตอร์กาเบรียล ซุกทรีเกลผู้อำนวยการอุทยานโบราณคดีปอมเปอีกล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์พิเศษกับ บี บี ซี ผลวิเคราะห์โครงกระดูกจำนวนสองร่างที่ขุดพบในบริเวณคฤหาสน์ดังกล่าวยังเผยถึงเหตุการณ์สดสยองที่ชาวเมืองปอมเปอีต้องเผชิญเมื่อภูเขาไฟวิซูเวียสเกิดการปะทุครั้งรุนแรงในปีคศเจ็ดสิบเก้าโดยโครงกระดูกร่างหนึ่งเป็นของสตรีวัยกลางคนอายุประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปีซึ่งมือของเธอกำเครื่องประดับอัญมณีและเหรียญทองเอาไว้ส่วนอีกร่างหนึ่งเป็นหนุ่มวัยรุ่นซึ่งอย่างมากก็น่าจะมีอายุเพียง ยี่สิบ กว่าปีเท่านั้น ทั้งสองขังตัวเองไว้ในห้องเล็กๆขณะที่ภูเขาไฟกำลังปะทุแต่ในที่สุดก็ไม่อาจรอดพ้นจากความตายเพราะกระแสความร้อนไพโรคลาสติกซึ่งประกอบด้วยก๊าซและเถ้าถ่านร้อนจัดจากปล่องภูเขาไฟได้ไหลบ่าและซัดเข้าถล่มตัวเมืองเหมือนกับคลื่นยักษ์สึนามินี่คือสถานที่แห่งโศกนาฏกรรมทุกสิ่งที่เราขุดพบที่นี่บอกเล่าเรื่องราวที่กระตุ้นเร้าอารมณ์ได้เหมือนดูละครดอกเตอร์ลูโดวิก้า อาเลเซ่นักอนุรักษ์โบราณสถานประจำเมืองปอมเปอีกล่าว ทุกวันนี้พื้นที่หนึ่งในสามของเมืองโบราณปอมเปอียังถูกฝังอยู่ใต้เถ้าถ่านและหินภูเขาไฟจากการระเบิดของวิซูเวียสในครั้งนั้นแต่อย่างไรก็ตามการขุดค้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาซึ่งนับว่าเป็นโครงการใหญ่ที่สุดในชั่วอายุของคนรุ่นปัจจุบันได้เผยมุมมองใหม่ที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงวิถีชีวิตของชาวโรมันโบราณอย่างลึกซึ้งมากขึ้นทีมถ่ายทำสารคดีของ บี บี ซี และ Lion ที วี ได้ติดตามทีมขุดค้นเข้าไปบันทึกภาพการทำงานของพวกเขาเพื่อถ่ายทอดสู่ผู้ชมในสารคดีชุดปอมเปอีการขุดค้นครั้งใหม่โดยแสดงให้เห็นว่ามีการขุดค้นในย่านที่นักโบราณคดีไม่เคยแตะต้องทั้งแถบจนพบห้องซักล้างและครัวอบขนมรวมทั้งคฤหาสน์ส่วนตัวหลังใหญ่อีกหลังหนึ่งซึ่งคาดว่าอาจเป็นของออลุส รุสติอุส วิรุสนักการเมืองผู้มั่งคั่งร่ำรวยและทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของเมืองปอมเปอี ดอกเตอร์ซุกทรีเกลบอกว่าการค้นพบโรงอาบน้ำส่วนตัวขนาดใหญ่ที่ตกแต่งอย่างหรูหราถือเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันสถานะชนชั้นนำของนักการเมืองผู้นี้ได้เป็นอย่างดีมีบ้านไม่กี่หลังที่มีโรงอาบน้ำส่วนตัวขนาดใหญ่แบบนี้มันเป็นสิ่งที่สุดยอดมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดในหมู่คนร่ำรวยเท่านั้นที่จะมีได้มันใหญ่มากจนอาจจะเป็นโรงอาบน้ำที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาคฤหาสน์ส่วนตัวของเมืองปอมเปอี ผู้โชคดีที่ได้เข้ามาใช้งานสปาแห่งนี้จะต้องมาถอดเสื้อผ้าออกในห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวที่ผนังทาสีแดงสดทั้งยังมีพื้นที่ปูด้วยกระเบื้องโมเสกเป็นลวดลายเรขาคณิตซึ่งแกะสลักจากหินอ่อนที่นำมาจากแหล่งหินต่างๆที่มีชื่อเสียงของจักรวรรดิโรมันหลังถอดเสื้อผ้าออกแล้วผู้ใช้โรงอาบน้ำจะมุ่งหน้าไปยังห้องน้ำร้อนเพื่อแช่ตัวในน้ำอุณหภูมิสูงและผ่อนคลายในบรรยากาศที่ร้อนเผาเหมือนห้องซาวน่ากระแสอากาศร้อนนี้ลอยขึ้นมาจากพื้นอาคารซึ่งถูกแขวนให้ยกตัวอยู่โดยไม่ติดกับพื้นดินทำให้กระแสความร้อนเบื้องล่างไหลผ่านเข้ามาได้ส่วนภายในผนังห้องที่มีช่องว่างก็ช่วยให้ความร้อนไหลเวียนถ่ายเทเข้ามาในห้องได้ดียิ่งขึ้น ในขั้นตอนต่อไปผู้ใช้โรงอาบน้ำจะเปลี่ยนไปทำการขัดสีฉวีวรรณผิวกายที่ห้องอุ่นซึ่งทาสีสันสดใสโดยชโลมน้ำมันลงบนตัวก่อนใช้อุปกรณ์รูปโค้งคล้ายเคียวขนาดเล็กที่เรียกว่าสตริลกิลขูดเอาขี้ไคลและสิ่งสกปรกตามตัวออกไป เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยดีแล้วผู้ใช้โรงอาบน้ำจะย้ายไปที่ห้องสุดท้ายซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดและตกแต่งประดับประดาอย่างหรูหราที่สุดซึ่งก็คือห้องเย็นที่มีเสาสีแดงล้อมรอบและยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังปูนเปียกหรือเฟรสโกเป็นรูปนักกีฬาด้วยผู้มาเยือนสามารถลงอาบน้ำเย็นที่สระขนาดย่อมภายในห้องนี้ซึ่งสระดังกล่าวใหญ่พอที่จะจุคนได้ครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ คนเลยทีเดียว ในฤดูร้อนที่อากาศอบอ้าว คุณสามารถนั่งเอาเท้าแช่น้ำในสระขณะที่พูดคุยกับเพื่อนฝูงไปด้วย หรืออาจจะดื่มไวน์สักแก้วเพื่อคลายร้อน ดอกเตอร์ซุกทรีเกล บรรยายภาพชีวิตของชนชั้นสูงในอดีต นอกจากโรงอาบน้ำที่เพิ่งค้นพบล่าสุดแล้ว คฤหาสน์หลังนี้ยังมีห้องจัดงานเลี้ยงที่โอ่โถง โดยผนังห้องทุกด้านทาสีดำสนิท รวมทั้งมีจิตรกรรมฝาผนังเป็นฉากที่น่าตื่นตาตื่นใจจากตำนานโบราณ ซึ่งห้องจัดเลี้ยงนี้ถูกค้นพบเมื่อปีที่แล้ว ส่วนห้องเล็กที่อยู่ติดกันนั้นทาสีฟ้าอ่อน และดูมีความเป็นส่วนตัวมากกว่า คาดว่าเป็นห้องทำพิธีทางศาสนาที่คนในคฤหาสน์ใช้สวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าตามความเชื่อของชาวโรมันโบราณ อย่างไรก็ตามข้าวของเครื่องใช้และวัสดุที่หลงเหลืออยู่ในโบราณสถานแห่งนี้ ชี้ว่ากำลังมีการปรับปรุงซ่อมแซมคฤหาสน์ครั้งใหญ่ โดยทีมนักโบราณคดีพบอุปกรณ์และวัสดุก่อสร้างถูกทิ้งอยู่เกลื่อนกลาดในหลายจุด เช่นในห้องสีฟ้ามีเปลือกหอยนางรมอยู่กองหนึ่ง ซึ่งคาดว่าถูกนำมาเตรียมไว้เพื่อบดเป็นผง แล้วนำไปฉาบทาผนังห้องเพื่อให้เกิดสีสันประกายเลื่อม ถัดจากห้องสวดมนต์มีห้องแคบๆที่ปราศจากการตกแต่ง ภายในห้องมีสิ่งที่ทีมขุดค้นต้องตกตะลึง เพราะมันคือโครงกระดูกของชาวปอมเปอีสองคนที่ไม่สามารถอพยพหนีภัยจากภูเขาไฟระเบิดไปได้ทันเวลา ร่างโครงกระดูกของผู้หญิงนั้นนอนงอตัวอยู่บนเตียง ท่าทางของเธอคล้ายกับทารกที่อยู่ในครรภ์มารดา ส่วนร่างโครงกระดูกของชายวัยรุ่นอีกคนนั้นอยู่ตรงมุมห้อง กระแสก๊าซร้อนไพโรคลาสติกจากภูเขาไฟวิซูเวียสไหลบ่ามาตามถนนด้านนอกของห้องนี้พอดี ทำให้ผนังห้องพังลงมาทับหนุ่มน้อยผู้นี้จนเสียชีวิต ดอกเตอร์โซฟีเฮ นักโบราณคดีประจำเมืองปอมเปอีกล่าว ในตอนที่เขากำลังจะตาย ผู้หญิงที่อยู่บนเตียงยังมีชีวิตอยู่ ลองจินตนาการดูว่ามันน่าเศร้าและเจ็บปวดขนาดไหน แต่หลังจากที่กระแสก๊าซร้อนทะลักเข้ามาจนเต็มห้อง เธอก็เสียชีวิตทันที ผลวิเคราะห์โครงกระดูกของชายหนุ่มพบว่า แม้เขาจะยังมีอายุน้อย แต่กระดูกและข้อต่อเต็มไปด้วยร่องรอยของการสึกกร่อนและความเสียหาย ซึ่งแสดงว่าเขาน่าจะเป็นชนชั้นแรงงานที่มีสถานะต่ำหรือทาสเป็นได้ ผลวิเคราะห์โครงกระดูกของผู้หญิงชี้ว่าเธอมีอายุมากกว่า แต่กระดูกและฟันยังอยู่ในสภาพดี เป็นไปได้ว่าเธอมีสถานะทางสังคมสูง อาจจะเป็นภรรยาของเจ้าของคฤหาสน์เอง หรือเป็นผู้ช่วยคนสนิทที่คอยดูแลนายหญิงก็เป็นได้ ตอนนี้เรายังไม่ทราบแน่ชัด ดอกเตอร์เฮกล่าว ทีมขุดค้นยังพบสิ่งของหลายชิ้นบนโต๊ะหินอ่อนภายในห้องที่พบโครงกระดูก ได้แก่เครื่องแก้ว เหยือกสำริด และภาชนะดินเผา ซึ่งคาดว่าคนทั้งสองอาจจะนำเข้ามาในห้องหลบภัย เพื่อรอคอยให้เหตุภูเขาไฟระเบิดผ่านพ้นไป อย่างไรก็ตามสิ่งของที่ผู้ตายกำเอาไว้ในมือนั้นน่าสนใจยิ่งกว่า เพราะในขณะที่ชายหนุ่มถือลูกกุญแจเอาไว้แค่ สองสาม ดอก มือของหญิงวัยกลางคนกลับกำของมีค่าจำนวนมากไว้แน่น ทั้งเหรียญเงิน เหรียญทอง และเครื่องประดับอัญมณีหลายชิ้น ของมีค่าที่ขุดพบในเมืองปอมเปอี ล้วนถูกนำไปเก็บรักษาไว้ในห้องนิรภัยที่เป็นเหมือนตู้เซฟขนาดใหญ่ ซึ่งรวมถึงของมีค่าที่พบในคฤหาสน์หลังนี้ด้วยโดยดอกเตอร์อเลสซานโดร รุสโซ นักโบราณคดีประจำเมืองปอมเปอี ได้นำทีมถ่ายทำสารคดีของ บี บี ซี ไปชมสมบัติโบราณล้ำค่าดังกล่าวเป็นกรณีพิเศษ เหรียญทองยังคงเปล่งประกายสุกใสเหมือนใหม่ นอกจากนี้ยังมีต่างหูที่ทำจากทองคำและมุกธรรมชาติ จี้ห้อยสำหรับสร้อยคอ และหินกึ่งมีค่าที่ถูกแกะสลักอย่างละเอียดประณีต ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นของใช้ส่วนตัวของคนโบราณ เมื่อเราค้นพบโบราณวัตถุเหล่านี้ สิ่งที่คั่นกลางระหว่างยุคโบราณกับยุคปัจจุบันให้ห่างไกลกันก็หายไป เราสามารถจับต้องส่วนเสี้ยวเล็กๆในชีวิตของผู้คนที่ต้องล้มตายในเหตุภูเขาไฟระเบิด ดอกเตอร์รุสโซกล่าว ด้านดอกเตอร์เฮกล่าวเสริมว่าการค้นพบคฤหาสน์หลังนี้ถือเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษ ซึ่งนอกจากจะเผยให้เห็นถึงชีวิตอันหรูหราฟุ่มเฟือยของชนชั้นสูงแล้ว ยังทำให้นักโบราณคดีได้รู้จักด้านมืดของชาวโรมันโบราณมากขึ้นด้วย ด้านหลังห้องอาบน้ำร้อนที่แทบไม่ต่างจากซาวน่าคือห้องต้มน้ำร้อน คนโบราณใช้ท่อสูบน้ำจากถนนเข้ามาในห้องนี้ โดยน้ำเย็นบางส่วนจะถูกส่งต่อไปยังสระน้ำในห้องเย็นก่อน และน้ำที่เหลือจะถูกต้มในหม้อตะกั่วก่อนจะส่งต่อไปยังห้องอาบน้ำร้อน ตัววาล์วเปิดปิดที่ควบคุมการไหลของน้ำในแต่ละท่อนั้นดูทันสมัยอย่างเหลือเชื่อ ราวกับของที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันก็ไม่ปาน เนื่องจากมีเตาไฟใหญ่อยู่ใต้พื้นห้องต้มน้ำร้อน ทำให้อากาศภายในห้องร้อนจัดชนิดที่แทบจะทนไม่ไหว นักโบราณคดีคาดว่าเหล่าทาสที่ต้องทำงานรับใช้ระบบของโรงอาบน้ำในห้องนี้ คงจะต้องเป็นลมหรือตกอยู่ในอันตรายเพราะอุณหภูมิสูงกันหลายราย สิ่งที่สะเทือนอารมณ์เรามากที่สุดจากการขุดค้นรอบนี้ คือความแตกต่างเหลื่อมล้ำระหว่างชีวิตของทาสกับมหาเศรษฐี ในขณะที่คนชั้นสูงเสพสุขและใช้ชีวิตอย่างหรูหราในโรงอาบน้ำ ทาสในห้องต้มน้ำต้องเหนื่อยยากและเสี่ยงอันตรายจากการคอยเติมฟืนเข้าเตาไฟ เพื่อให้น้ำร้อนได้ทั้งวัน ดอกเตอร์เฮกล่าว เพียงแค่ผนังกั้นก็สามารถจะแยกให้คนสองชนชั้นอยู่กันคนละขั้วโลกได้แล้วการขุดค้นพื้นที่แถบใหม่ของเมืองปอมเปอียังคงดำเนินต่อไป แม้ขณะนี้จะเข้าใกล้สัปดาห์ท้ายๆของโครงการสำรวจทางโบราณคดีในรอบนี้แล้ว ซึ่งโบราณสถานและโบราณวัตถุที่ค้นพบใหม่ทั้งหมด จะเปิดให้สาธารณชนได้เข้าชมหลังขั้นตอนการศึกษาและอนุรักษ์ โดยนักโบราณคดีเสร็จสิ้นลง นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ